เอาอะไรไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
โอ้
ข้าวหลามไหมจ๊ะ ข้าวหลามเอาสีได้นะจ๊ะ ข้าวหลามหมูสับหม้อแกงค่ะ
หม้อแกงไหมคะ4 ถาด 100เลยจ้า
ข้าวหลามไหมคะ
แบบนี้ครับ
ข้าวหลามสี่กระบอกร้อยจ้า
โอ้นี่ไงครบ ครบไหม เป็นไง โอ้ นี่ไงข้าวหลาม กินข้าวหลามไหม
680
ไม่รู้จะกินอะไรหนูก็เดินดูสิลูก
7 มัด 200ไปทางนู้นไหม ไป
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มาโอ้ไป โอ้ขนมจากขนมจาก
ลงรถมาที่ลืมแล้ว
อะไร นี่เหรอ ทวิตตี้อะ โอ้
มันเพียอยู่ พูดเบา แล้วตอนนี้เอาอะไรก่อน
ไม่ควร โอ้ อืม แดง ครับ ข้าวหลามไหมพี่เจน น้ำตาลสด ทวิตตี้
ย่างข้าวหลามไหมคะ
อุ้ย อย่าวางเดินดูด้วยดูตางดูตาง
ยายมีเรือเอง
ยายมีเรือเองขายถูก น่าสนใจอย่างเงี้ยยายมีเรือเอง ไปซื้อตรงตลาดปลาดีกว่า
ตอนนี้ อยาก แม่เดินอะไรลูก แต่อันนี้ ได้ไหม อันนี้เดียว
มาแค่อันเดียวเฮียพอเยี่ยว
อันนี้ค่ะ
ต่อไป
อุ้ยขอโทษค่ะ อันน้องด้วย อะไรอีกไหม
โอ้ข้าวหยามข้าวหยาม
อันนี้ขายยังไงเหรอคะ
หืม
เอามัดเดียวแล้วกันยังไม่มีใครกินกับพี่
อะไร
ฮะหนูจะเอามัดเดียวอยากกิน
ข้าวใหญ่
40 บาท
อืม
ขอบคุณครับไม่มีใครกินกับพี่
3,100เหรอ
อืม
โดนเขาด่าได้ปะ ใช่ไหม
มันคนละราคากันไหมอ่ะ เป็นไงล่ะแม่เจริญเจริญเจริญ
อ๋อก็โอเคกินแล้วไงก็พออยู่แล้วไม่กินละจะเยอะแยะ จะเยอะแยะ
ร้านก่อนได้
เอ๊ะ
พี่แอนกินไอ้ปลาหมึกไอ้ปลาหมึก
ไม่กินเนี่ย
4 ถาด 100เลย